เรียนนายกสโมสรและสมาชิกทุกท่านนะครับ เนื่องจากว่ากิจกรรมของสโมสร lion ดำเนินนะทำเรามารวมตัวกันเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้และด้อยโอกาสจริงๆ อย่างเช่นแนวคิดที่ผมให้ท่าน lion สมภพเมตตาพันธ์ไปอะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องโครงการและการอ่าน เราอาจจะมองที่มุมต่างกัน แต่เป้าหมายและวัตถุประสงค์กันเราเพื่อที่จะมอบโอกาสดีๆให้กับเยาวชน ผลลัพธ์มันอาจจะได้ดีไม่เหมือนกัน แต่เพียงแต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าเราสร้างความหลากหลายของกิจกรรมให้เกิดขึ้นมากที่สุด เพื่อที่จะได้เอาโมเดลที่เราทำเนี่ยฮะเป็นโมเดลสำหรับที่คนอื่น จะได้เลือกสรรเอาโมเดลที่เหมาะสมที่สุดเอาไปต่อยอด ซึ่งเมื่อกี้ท่านนายกได้แจ้งว่ากิจกรรมในระหว่างสโมสรเนี่ย มีมากมาย แต่ว่าเราลองดูนะครับชั่งกันนะครับ ระหว่างเราเองไปเยือนกับเพื่อนต่างสโมสรนะครับกับเงินที่เราเองได้ทำกิจกรรมในพื้นที่ครับเรามา weight กัน ในการที่เราไปต่างสโมสรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น fellowship เป็นการไปมาหาสู่กัน เป็นการสร้างสายสัมพันธ์กัน แต่เรา lion เนี่ยรวมตัวกันเพื่อที่จะสร้างกิจกรรมบริการ เพราะงั้นเนี่ยเราเองก็อย่าให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันมากเกินไป และสิ่งหนึ่งที่มันไม่มีคุณค่า อย่างหลาย ๆ คนก็บอกเฮ้ยดึงกลับมาก่อนทำกิจกรรมในพื้นที่บ้างเนี่ยบอกมาเนี่ยสมาชิกทุกคนเนี่ยมีงานที่จะต้องไปร่วมประชุมกับเพื่อนต่างสโมสรต่อเนื่องเลย แต่งานของเราไม่ได้คุยเลย ว่าเราจะมีกิจกรรมอย่างไรบ้าง ซึ่งกิจกรรมทั้งโรคเบาหวานและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าผมจะลองให้ ทางกับท่านว่าเราทำอย่างไรได้ เพื่อที่จะป้องกันปัญหาต้นเหตุก่อนที่มันจะเกิด อย่างเช่นเบาหวานน่ะถ้าเรามาป้องกันเมื่อเขาเป็นแล้วโรคไตเรามาป้องกันเมื่อเขาเป็นแล้ว ค่าใช้จ่ายงบประมาณเท่าไหร่มันก็รักษาไม่ได้ เพราะงั้นป้องกันก่อนที่มันจะเกิด อย่างเช่นท่านพี่แดงบอกว่าเราเองจะไปเป็นวิทยากรให้กับเขา เป็นไปได้ไหมทำบัตรประจำตัวให้เขา ครั้งที่หนึ่งเรามาเป็นวิทยากรให้คุณในปีแรก คุณผ่านการเป็นโรคเบาหวาน แล้วให้บัตรประจำตัวเขาติดไว้เลย หรือจะให้ครูประจำชั้นให้โรงเรียนก็ได้เก็บเอาไว้ แล้วครั้งต่อไปในปีต่อไปหรือ6 เดือนต่อมา เรามาทำอีกแล้วมาตรวจเลือด หรือตรวจเช็คค่าความเป็นเบาหวานของแต่ละบุคคล ถ้าเกิดว่าใครมีอาการที่น้ำตาลในเลือดมาก หรือว่าถือโอกาสว่าเป็นสุ่มเสี่ยง เราก็จะได้ให้ครูหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยโฟกัสไปที่เด็กคนนั้นปรับพฤติกรรม การใช้ชีวิตที่มันดีขึ้น เพราะฉะนั้นอย่าให้มันเสียหรืออย่าให้มันเป็นเลย แล้วเราค่อยมาแก้ไขหรือพัฒนามันคงไม่ดี เพราะฉะนั้นเราหาวิธีป้องกัน อย่างเช่นเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราเป็นไปได้ไหมดำเนินเนี่ยเราเกิดมาคู่กับคลองดำเนินทำอย่างนี้ได้ไหมครับว่าทำป้ายเป็น Legacy Project สโมสร lion ดำเนิน เขียนป้ายว่า ดำเนินใส ด้วยมือของเรา โดยสนับสนุนโดยสโมสร lion ดำเนิน ติดไว้บริเวณที่จะเป็นที่สุ่มเสี่ยงที่เขาทิ้งขยะเยอะ ติดไว้ริมน้ำอ่ะ แล้วก็อาจจะไว้ข้างล่าง งดทิ้งขยะ ลงสู่แม่น้ำอะไรประมาณนี้หรือไม่ก็อาจจะทำถังขยะไว้บริเวณใกล้ๆแล้วมีโลโก้ lion นะไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเกลียดนะครับที่โลโก้ lion เนี่ยจะติดบนถังขยะ บางทีเราอาจจะบอกว่าไปขอขยะถังขยะจากเทศบาลบางทีเขาบ่นเขาว่าเขาไม่ให้ เราก็ทำถังขยะของเราเอง แล้วก็มอบให้กับชุมชน แล้วก็มีโลโก้ของเรา มันก็สามารถที่จะช่วยทำให้คลองดำเนินเนี่ยครับลดขยะลงไปได้เยอะ อย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่อง ทำป้ายต่างๆ ลองดูนะครับว่าเราจะทำอย่างไร เพื่อที่จะให้สโมสรของเราคู่กับคลองดำเนินได้อย่างยาวๆ แล้วก็กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งนะครับพอดีผมได้ร่วมประชุมกับสโมสร lion ตลิ่งชันดีไซน์แล้วก็ไปดูงานที่ประเทศไต้หวันที่ สโมสร lion เนี้ยได้สนับสนุนเด็กถึง 42 คนในปีที่แล้ว ให้เด็กมีโอกาสได้ไปเรียนต่างประเทศที่ประเทศไต้หวัน โดยเขาเองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่มีทุนทรัพย์พอ เขาเองก็จะทำการที่จะเชื่อมโยงมหาวิทยาลัยวิทยาลัยต่างๆ ที่ประเทศไต้หวัน ให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาสเข้าไปเรียน แต่ถ้าเกิดใครเป็นผู้ยากไร้แต่เรียนดี เขาก็สนับสนุนให้ไปเรียนตั้งแต่ระดับมปลาย และเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัย ส่วนลงมหาวิทยาลัยเนี่ยก็มีเกณฑ์ของการศึกษาที่ดี เพราะว่าเราเองก็เข้าไปดูแล้ว เด็กที่จะได้ การที่เด็กที่อยู่กับเราเนี่ยเขาก็จะเป็นลูกแง่เราจะดูแลห่วงใยเขาอย่างเต็มที่ แต่ถ้าเกิดเด็กเข้าไปในใช้ชีวิตที่นั่นนะฮะเขาเองจะมีความโตและเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น เขาจะต้องช่วยเหลือตัวเอง พัฒนาการทางด้านภาษา เขาจะได้ภาษาทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษทำให้เขาเองเนี่ยมีโอกาสเหนือกว่าเด็กคนอื่น และเขาเข้าไปอยู่ใน 6 เดือนแรกเนี่ยเขาอาจจะต้องเรียนรู้เรื่องภาษาก่อน และ 6 เดือนต่อไปเนี่ยเขาสามารถที่จะทำงานนอกเวลาจนกระทั่งมีเงินเดือน นอกเวลาเนี่ยก็ประมาณสัก20,000 30,000ต่อเดือน บางคนมีเงินเดือนส่งมาถึงทางบ้านได้ด้วย ในขณะที่ช่วงเวลาเรียน แล้วเวลาปิดเทอมพวกเขาจะไม่อยากจะกลับบ้าน เพราะว่าเขาสามารถทำงานและมีเงินส่งทางบ้านได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเขาจบแล้ว เขาจะทำงานที่ไต้หวันเลยก็ได้ หรือจะกลับมาประเทศไทยก็ได้แล้วแต่เขาเนี่ยฮะก็ลองดูว่าถ้าเกิดว่าเด็กที่อยู่ในการดูแลของเราหลายหลายโรงเรียน 24 โรงเรียนนะฮะที่เราดูแลอยู่เนี่ยลองประชาสัมพันธ์ดูว่ามีใครต้องการที่จะไปเรียนที่ประเทศไต้หวันต่อ ในระดับมหาวิทยาลัย หรือระดับมปลาย ภาษาสามารถที่จะไปเริ่มต้นสตาร์ทจากที่นั่นเรียนรู้จากที่นั่นได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นเด็กดีนะ
ต้องจบม.ปลายใช่ไหม
ไปเรียนม.4 ที่นั่น แล้วก็ไปเรียนมหาวิทยาลัยที่นั่น มีระดับสองระดับนะ ระดับมปลาย แล้วก็ระดับมหาวิทยาลัย ครับ เขาเองก็ถ้าเกิดใครไม่มีเงินเลย เขาก็ยินดีที่จะ support ทั้งหมด
ต้องไปในนามของสโมสร lion ดำเนินเราใช่ไหม
ตลิ่งชันดีไทยใช่ใช่
มาที่ผมถามว่าผมมีเด็กดูแลอยู่คนหนึ่ง
อ่า
ตอนนั้นเขาเรียนที่ดำเนิน
ครับ
อันนี้พ่อก็เสียแล้ว
อ่า
ใช่ไหมเหลือแม่เขาสอบตอนนี้เกรดเฉลี่ยเขานะ3.94 3.94เป็นเด็กที่ ไปลงในสื่อแล้วมีคนช่วยเงินมาแล้วผมก็เลยให้ทางครูเนี่ยไว้เป็นทุนการศึกษาหนึ่งก้อน นะแล้วก็เอาไว้ให้พ่อแม่ดูแลแฟนเขาตอนนั้นเขาป่วยติดเตียงตอนนี้ก็โดนไล่ที่แล้วที่โรงเรียนเนี่ยวัดโช แล้วเด็กคนนี้ตอนนี้ผมให้เขาไปเรียนอยู่ที่สายธรรมจันทร์ ตอนนี้นะเขาก็เหลือแต่ตัวเขาแม่เขาแต่เขาเรียนเก่งเรียนดี ยากจนพอผมโดนนายอำเภอก็เรียกไปตรวจสอบ ว่าคุณได้เงินมาก้อนคุณทำยังไงกับเด็กเนี้ย ผมก็แจ้งให้เขาว่าส่วนหนึ่งเป็นทุนการศึกษาให้กับเด็กโดยการมีครูแล้วก็มีท้องถิ่นดูแลเงินก้อนนี้แล้วส่วนอีกก้อนหนึ่ง400,000 กว่าก็ให้แม่เขาเพื่อดูแลพ่อเขาตอนนี้แฟนเขา
อยู่สนามชัย
นี่อยู่ที่ วัดโจนี่ตอนนี้ก็โดนไล่ที่แล้วไงอยู่ในโรงเรียนเลย อ่า ตอนนี้
ตอนนี้
ถ้าเกิดก็ตัวนี้อาจจะเสนอให้คุณกวางก็พิจารณาดูถ้าเกิดไปตรงนั้นได้นะ
ไม่ได้ลองคุยเราก็ต้องไปคุยกับตลิ่งชันนะ
คือจริง ๆ แล้วสโมสรแล้วดำเนินสะดวกเนี่ยจะทำกิจกรรมเกี่ยวกับเรื่องเด็กอยู่แล้ว ที่จะต้องมีเด็กและคุณครูมาที่ใดที่หนึ่งที่รวมตัวกันแข่งขันเนี่ยลองดูครับว่าเอาช่วงจังหวะเวลานั้นก็ได้ แล้วก็แจ้งให้กับ
โอ้ตอนหากินนะครับ
อืม
ทางสโมสรตลิ่งชันดีไทยอะครับ อาจจะมาร่วมสนับสนุนเราในวันนั้นด้วยก็ได้ แล้วก็มาแนะแนวการที่จะไปต่างประเทศก็ได้
อืมอืม
มันก็ได้อะไรได้เป็นกิจกรรมที่ต่อยอดออกไป นะครับ เราก็ออกประชาสัมพันธ์ให้กับโรงเรียนต่างๆ ที่จะเข้าร่วมแข่งขันเราที่จะถึงเนี่ย
เป็นหลักเอง
นะ
เราก็เชิญเข้ามาก็ได้นะ
ใช่ใช่
เราพูดเลย
ใช่แล้วก็มาแนะแนว แล้วคุณครูต่างๆที่มาจากหลากหลายโรงเรียนเนี่ยก็จะได้เอาข้อมูลเนี่ยไปสรรหาเด็ก
อ่าฮะ
ที่จะพร้อมส่งต่อไป และท่านเองก็จะได้รับข้อมูลไป แล้วก็จะได้ให้คำชี้แจงที่
ถูกต้อง
ตามใจอ่ะตามใจที่ผู้ต้องการถามอ่ะ
เขาจะ
ถูกใจอ่ะถูกใจอ่ะเพราะฉะนั้น
รู้มากกว่าเรา
ใช่ใช่เราเองรู้อย่างเดียวว่าเราต้องการหาเด็กส่งให้เขาเพื่อที่ให้เขาส่งไปที่ไต้หวัน
ไม่รู้อะไร
เพราะตอนนี้ที่ประเทศไต้หวันเนี่ยต้องการประชากรที่ทำงานเยอะมาก แต่ยังขาดอยู่
ไม่ได้ ไว้จะลองคุยกับนายกตลิ่งชันดู
ใช่ ได้ได้นะครับโอเค
ต้องผู้ว่าด้วย
ครับครับ
โอเค
ฝากนายกด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
ได้ครับ
โอเค
โอเค
แล้วช่วยกันครับ
ผู้ว่ามีอะไรต่อ
ก็ไม่มีครับก็คือลองดูนะครับว่ากิจกรรมที่เราทำเนาะ activity ก็คือกิจกรรมบริการที่เราทำส่วน fellowship เราก็คือไปมาหาสู่กับเพื่อนต่างสโมสร การที่เราเองมีโอกาสได้ไปมาหาสู่กับเพื่อนต่างสโมสรทำให้เราเองเพิ่มความคล่องตัว เพิ่มโลกทัศน์ให้มันมากขึ้น แต่ต้องถามว่าตอนนี้เราเองเนี่ยต้องการอะไรที่เข้ามาเป็นใน Lion นะฮะเราต้องตอบโจทย์ของตัวเราเองให้ได้ ถ้าตอบโจทย์ตัวเราเองให้ได้ เราจะอยู่ใน Lion อย่างมีความสุขเนาะแล้วเราไม่เครียด
มี
เพราะเวลาเราออกจากบ้านเนี่ยมีแต่ค่าใช้จ่าย
เราควบคู่ไปด้วย
<laughs> มีแต่ค่าใช้จ่าย
เราต้องมีกิจกรรมของเราควบคู่ไปด้วย
นะ นะโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ